สวัสดีค่ะ เรามาตะเคียนมาวัด มหาโพธิ์ใต้นะคะ เรามาวัดมหาโพธิ์ใต้นะคะ กันนะคะ หลวงพ่อเฮงเนาะ อำเภอเก้าเลี้ยวนะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ เรามาดูกันเนาะอันนี้มีตะเคียนขึ้น แต่ไม่รู้ว่าขึ้นนานหรือยังน่าจะยังไม่นานเท่าไหร่นะคะ แต่จะเป็นครึ่งเหมือน แค่ปลายต้นนะคะ ปลายโคนนะคะ เนาะ
อันนี้เห็นเลยอะ
ก็จะมีอีกขอนหนึ่งแต่ว่าไม่แน่ใจว่าอันนี้ตะเคียนหรือเปล่านะน่าจะใช่นะคะ แต่ไม่แน่ใจนะคะ
อันนี้อยู่ๆเห็นเลย
แต่เราจะมาดูหวยอันนี้กันนะคะ แม่ตะเคียนเนาะเราก็ขอนะคะ ขอให้ได้โชคได้ลาภนะจากแม่ตะเคียนวันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะขัดก่อนนะคะ ขัดก่อนเนาะขัดก่อนว่าเห็นเลขอะไรนะคะแต่ที่เห็น ขัดแล้วเห็นชัดเลยนะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นเลข5อยู่ไม่แน่ใจ นะคะ เดี๋ยวเรา ขัดดูนะคะ แม่ตะเคียนเนาะขอโชคขอลาภหน่อยนะจ๊ะ ถ้าได้โชคได้ลาภ นะคะ ก็จะนำพวงมาลัยสัก9 พวงเนาะ นะคะ มาถวายกับแม่ตะเคียนเนาะผ้าสีนะคะสวยๆมาถวายกับแม่ตะเคียนเนาะ เดี๋ยวเราขัดดูนะคะ ว่าเห็นเลขอะไรนี่เห็นแล้ว ตรงนี้เห็นแล้วชัดมากนะคะ เดี๋ยวถูก่อน อันนี้ก็เห็นนะคะโอ้ยนี่เห็นชัดเลยเลข5ตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ นี่ เลข5ตัวใหญ่มาก นี่เลข5ตัวใหญ่มาก เนี่ย
อืม
เลข5ตัวใหญ่มาก นะ
อืม
เลข5ชัดๆเลยนะคะ นี่เลข5ชัดๆเลย แล้วเหมือนตรงนี้จะเห็นด้วยนะคะ เดี๋ยวถูก่อน ถูก่อนนะคะ ถูก่อน เนาะถูก่อน ถูก่อน อันนี้ชัดมากค่ะ เลข5ชัดมากเนาะเดี๋ยว ส่องนะคะ ใครเห็นอะไรแล้วแต่ดวงนะคะ แล้วแต่โชคแล้วแต่ลาภแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะแล้วหมอพามาดูนะเผื่อใครจะมีโชคมีลาภกับต้นตะเคียนนะคะ เนาะ แล้วก็
เนี่ยอีตัวนี้เนี่ย
มา ทำบุญกับวัดกันนะคะ
นี่เลขอะไรเนี่ยมัน9ป่ะน่ะ
อ๋อริมเนี่ยเหรอขัดไปขัดมาหายไปแล้วหัว
เออ นั่นน่ะ
เดี๋ยวนะคะ
9หรือ4
เดี๋ยวนะ ขอขัดแป๊บนะคะ ขึ้นมาแล้วมันมี6ด้วยนะ เดี๋ยว มันมีอะไรอ่ะ อันนี้เหมือน มันไม่ค่อยชัดนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอขัดก่อนนะคะ นี่เห็นเลขอะไรเดี๋ยวแม่หมอเห็น59เลยนะคะเนี่ย เดี๋ยว ขอโทษแม่ตะเคียนด้วยนะคะ ขอถูนิดนึงนะคะเนี่ย อันนี้ ห้านี่เยอะมากนะคะห้าเห็นเยอะมากเลยนะ ห้าเห็นเยอะมากเลยนะเดี๋ยวขอขัดให้ดีก่อนนะคะ อันนี้เลขห้านะคะเลขห้านะ ตัวนี้เหมือนเลขเก้านะคะห้าเนี่ยเก้าเนี่ย นะคะ
นี่มึงมาดูตรงนี้นี่
อันนี้59นะคะเดี๋ยวนะขอถูอีกทีนะ
นี่
ใครเห็นอะไรบ้างอ่ะ จะมองเข้าไปข้างในลึกๆเหมือน56เลยนะคะเนี่ย
นี่มาดูตรงนี้เนี่ย เป็นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวถูให้ดีก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อันนี้ อันเหมือน มีหกด้วยนะ นะคะ
ตรงนี้
อันนี้ ดูไปก็เหมือน56เนาะหรือจะ59นะคะกลับหัวเป็น56หรือ56กลับหัวเป็น59ก็คงจะได้นะคะดูแล้ว นะ ดูแล้วก็เหมือน6นะคะตอนนี้ ดูไปดูมานะคะเนาะ เดี๋ยวลองไปดูอีกที่นะคะ
เนี่ย นี่
ไหน
ขึ้นมาอีกหน่อยขึ้นไปข้างบนหน่อย
เห็นแล้ว ตรงไหน ถูดู
นี่เนี่ย เห็นไหม
ไม่เห็นเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อะไรไม่เห็น
ไม่เห็นจริงๆไงเดี๋ยวดิ
กูไปเห็นเป็น57
เหรอ
ก็จะเป็น9ได้เนี่ย เนี่ย57เนี่ย เป็น 9ก็ได้เป็น 7ก็ได้
เดี๋ยว เหรอ
ทั้งหน้าดำเป็น5
แต่ไม่เห็นอะไรวะ
เห็นไหม เห็นไหม
ไม่เห็นอะ
มันค่อยๆถูที่
เดี๋ยว
เนี่ย ขึ้นมองดูก็เห็นแล้วเนี่ย57เนี่ย
เห็นละ
เห็นไหมนี่
เหมือนเลข7เห็นแล้วเห็นแล้วเป็น 57 เห็นแล้วเห็น57นะคะ
7อยู่นี่เนี่ย 5 เนี่ย
เขาบอก57เนาะแต่ตรงนี้หนูเห็น95ว่ะเนี่ย95แล้วมีตัวกลางด้วยเนี่ย
ไหนอะ
9ตัวเนี้ย9ตัวนี้5เนี่ย มี5 2ตัวหรือ6วะ เหมือน965เลย เนี่ย965เนี่ยเห็น965 นะ
ตีตรงมือล่างน่ะตรงขึ้นมันเนี่ยเห็นชัดเลยเนี่ย
อะไรอะ
เนี่ยตรงนิ้วโป้งน่ะ
เลขอะไร
ที่มือน่ะ
อ่ะเลขอะไร
เนี่ยตรงนิ้วโป้งมึงเนี่ยดูดิ ดูให้มันชัด
57อันเนี้ย
เออ
อันนี้57
นั่นจะเป็น2เนี่ย
ไหน
ตัวเนี้ย2เนี่ย
ไหนเนี่ย2เหรอ
เออ
2อะไร
ดูอ่ะ257
25นี่ไง25เห็นละ
ก็ 257ไง
257 25อะไรเนี่ย25ก็ตัดได้ เนี่ยแล้วก็ เมื่อกี้เห็น
ตรงมันยังจะเป็น
95 92
รูปใหม่
965ป่ะ ดูใหม่
เนี่ย
เนี่ย95เห็นชัดมากนะคะแต่มันห่างกันนะมันมีตรงกลางด้วยโอ้เห็นละ แต่ไม่ค่อยชัดว่ะ95อะไรวะ แต่57อะเห็นอีกที่นึงแล้วเนาะ นะคะ25น่าจะเป็น257เนาะอันเนี้ยเนาะ แล้วตอนแรกจะเห็นอีกตัวหนึ่งนะคะ
มันเป็นอย่างเงี้ยต่อไอ้57เนี่ยเห็นชัดเห็นนะที่แรกไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น9ก็ได้นะเนี่ย
นะคะ อันนี้เนาะ เห็นอยู่นะคะเห็นอยู่เหมือนกันนะ อันเนี้ยมี95ด้วยนะ95 59นี่ก็เห็น นะเดี๋ยว เนี่ย นะคะ อันนี้
ดูที่มันใสๆดำๆจะเห็นชัดเลยนะ57เนี่ย เนาะชัดมากอ่ะ57
แต่หนูเห็น95ด้วยนะเนี่ย
9อยู่ตรงไหน
59เนี่ย9เนี่ยหันมันจะบางๆนิดนึง เนี่ย9เนี่ย9 9 59เนี่ยยิ่งเขี่ย9ยิ่งชัด เนี่ย59เนี่ย เนี่ย95ขึ้นแล้วเนี่ยใน9กับ5เนี่ย95เห็นไหม
กูไม่เห็น
95มาถูไปถูมาตรงนี้เหมือน92ไอ้92มันออกไปแล้วอะเนาะ นะคะ
ตรงนี้มันจะเลือน นานไปเลือน
9ชัด
เห็นยังไงก็เป็นสองเป็นสอง
เห็น95เนี่ยชัดมากเลย95
ใครเป็นมา
95เห็น95 95ชัดมาก95นะคะ95นะคะเห็นไปแล้วเห็น95เนาะ จริงๆเห็น
95กับ57
95 57นะคะแล้วหมอเห็น25ด้วยนะ95 57 25เนาะแล้วแต่คนจะเห็นนะคะเดี๋ยวให้ส่องอีกที่หนึ่งก่อนจะไปนะคะ นี่ดูสิอะไรขอถูอีกทีนะคะ แล้วแต่คนจะเห็นนะคะแล้วแต่คนจะเห็นนี่ตรงนี้แม่หมอเห็น อะไรอ่ะ เห็นอะไรอ่ะ ตรงนี้แม่หอเห็นอะไรเนาะ อันนี้ เห็นขอเลขหน่อยนะแม่ตะเคียนนะ มีโชคมีลาภจากผ้าสีกระพงอะไร9พวงมาให้มาถวายนะเจ้าค่ะ อันนี้แม่หมอก็เห็น95อีกแล้วอะ59เดี๋ยว จะเห็นจริงๆนะเนี่ย5อะไรอะ
เป็นหนึ่ง
59จริงๆอะ
เป็นหนึ่ง
นี่เห็น 59ชัดเลยอะอันเนี้ย
เนี่ย
95
สี่
เนี่ย ที่ท่านนั่งแม่หมอก็เห็น59นะ เนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ข้างบนหรือข้างล่างนะคะ เนี่ย แต่เห็นนะคะ ดูไปมันมี2ด้วยนะเนี่ย อ๋อ ใครเห็นอะไรก็เล่นตามที่เห็นนะคะ ใครเห็นอะไรก็เล่นตามที่เราเห็นนะคะ แล้วแต่โชคแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะอาจจะ ทุกคนอาจจะมีโชคไม่เหมือนกันนะคะ เนาะแม่หมอก็พามาดูนะ เผื่อใครจะมีโชคนะคะ เผื่อใครจะมีโชคอะไรเนาะ นะคะ แต่แม่หมอเห็น59เนี่ยชัดมากๆนะคะ59นี่ชัดมากๆ แต่59อ่ะแม่หมอกลัวกลับหัวเป็น56ได้นะก็กลัวนะคะ มันกลับหัวได้ แต่จริงๆอ่ะแม่หมอก็ชอบนะคะ52ด้วยเนาะ52นะแม่หมอก็ชอบเนาะ นะคะ มันกลับหัวได้อะค่ะ ของพวกนี้นะ มันกลับหัวได้นะ2นะคะนี่2อะไรอ่ะ2ดูไปก็เหมือน26 52เนาะอันนี้เห็น25 52แต่ข้างล่างเหมือน26นะ ถูแรงมาก <laughs> ขอโทษแม่ตะเคียนด้วยนะคะ อันนี้2นะ2 52อันนี้52นะ อันนี้เห็น52นะคะ52นะ นะคะ เห็น59 52นะคะ59 52นะคะ เนาะ เห็น59 52นะ59 52นะ ถ้าดูไกลๆ มี6ด้วยอ่ะ น่าจะเป็น26หรือเปล่า
ตรงไหน
เห็นไป
ตรงไหน
65 265เนาะ เห็น265เนาะ <laughs> แต่มันห่างกันนะคะ เนี่ย แต่5เนี่ยเห็นตลอดเลยนะ อันนี้ดูไปเหมือน65มากเลย65นะคะ65เนาะ เอาที่เราเห็นนะ เอาที่เราชอบนะคะ เดี๋ยวส่องไปเรื่อยๆก่อนนะ นี่5จะเยอะมาก 5จะเยอะมาก อันนี้5อะไรอ่ะ นี่5เหมือนกัน จะมี5ตัวเดียว5อะไรอ่ะ5 5อะไร อันนี้5อะไร25อีกแล้วแหละ925 <laughs> เดี๋ยวนะ
เอาเลขเด็ดสามตัวนะ
<laughs>
นี่น้องต้นอะไร
ก็ตะเคียนก็ใช่ตะเคียน
เพราะไม่ดูไม่
ต้องใช่
อันนี้ 9นะ59ดูไปถูไปถูมาเป็น 59ไปแล้วนะคะเนี่ย
ถูก ต้น น้ำสา
เป็น59ไปแล้วนะคะ เนี่ย ถึงแม่หมอก็ชอบนะคะ
59ก็ต้นเดียวก็หมดมะเกลือที่ก็ให้
ว่าเกลือให้อะไรคะ
หนึ่งให้ถูกก็ทุกคน
เขาให้อะไรเขาให้อะไรคะ
นะ 140ก็59 2หาง
140ก็59อ๋อก็ตรงกันเนาะแต่หนูเห็นเมื่อกี้ก็ 59
แล้วก็อีที่ก็ทำพิธีทีหลังนะ อีทำพิธีทีหลังน่ะเขาได้ 016
016ทำพิธีทีหลังที่บ้านมะเกลือเหรอคะ
แล้วก็75เท่านั้นน่ะ
75
ไม่รู้ไอ้พวกขายหวยออกมาขายดีหวยมีที่ขาย
อ๋อเขา ขายดีเนาะ 75 104เหรอคะ
104ก็มาก็016 16ก็อ่านไปแล้ว
01 อ๋อแต่เมื่อกี้หนูเห็น59
ก็59 2หางนะเล่าก็เอาสองทีก็จะเอาสี่มันมีแค่สี่หางไงอีที่หลังสองหาง
อืม เออ เออ
แล้วทูบล่ะทูบก็จุดมีอะไรที่ทูบ
ที่แรกสองหาง ฮะ
ที่ทูบจุดมีอะไร
ไม่รู้ไม่ค่อยได้ดูกันเขา
แต่ว่า59เนี่ยเขาชัวร์
เธอชัวร์ก็ไม่รู้เขาบอกให้ถูกก็ทุกคนเขาทำอย่างเงี้ยนะ
โอ้เขาให้ถูกทุกคนใช่ไหม
คนก็เยอะแยะก็เราก็เอาตามอย่างคนลูกอ้าวเรื่องจริงนะ
เออ
หัวจะอั้นนี่
กลัวจะอั้นก็กลัวเหมือนกันแล้วถ้ากลัวอั้นนะซื้อรัฐบาลไว้
อ้าวก็เองก็ เนี่ยคนลูกเองก็เห็น59
ใช่หนูเห็น59จริงๆหนูเห็นตั้งแต่วัดท่านั่งวัดท่านั่งก็มีตะเคียนเหมือนกัน
นะ
หนูก็ไปมาเมื่อเช้าแล้วหนูก็
แล้วสามตัวไม่ได้อะไร
3ตัวหนูเห็น น่าจะเป็น2 ผสมด้วย2น่าจะเป็น259หรือไม่ก็925ก็ได้
ก็ดี
ค่ะได้แต่ก็ความรู้สึกก็คือชอบ59ตอนนี้
โอ้โห ของยายเป็นแถวยืด10 หาง20 หางให้มา
แต่ใจอ่ะหนูชอบ59
เป็น57ได้59ได้
57 59ว่าอาจจะเป็นไปได้
57เนี่ยสองหางเนี่ยนะ
ค่ะ เพราะว่าเขาก็ให้75มาเนาะ75กับ59ใช่ไหมโอเค
ตรงเนี้ยมันเดี๋ยวก็เป็น57ก็เป็น59เนี่ย
อืม
ตรงเนี้ย
ไม่59ก็57
เนี่ย
คือเขาตรงกับตะเคียนบ้านมะเกลือนะคะ ตรงกับตะเคียนบ้านมะเกลือเนาะ เออเขาให้59เขาให้ถูกทุกคนนะเขาบอกอย่างนั้นนะคะ
ห้า
ตรงนี้เหมือนเห็นอะไรเนาะ
เก้าเดี๋ยวเป็น7
อืม
ถูกเรามีไงเราเสี่ยงไว้10 บาท
ใครเห็นอะไรบอกมาได้ใครเห็นอะไรนะคะ แล้วแต่โชคเนาะ
แต่ที่
แต่แม่หมอเห็นเนี่ย
ไปคลองมันมะเกลือ
นะคะ อันนี้เราก็เห็นกันเยอะแล้วเนาะ
คนเล่นกันเยอะ
แต่ยังไงขอให้ถูกหวยขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะ
มันจะเป็นเลข
ขอบคุณมากทุกคนที่มาดูวิดีโอของแม่หมอนะคะ ขอบคุณมากขอให้ถูกหวยกันทุกคนมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเฮงๆรวยๆถูกหวยค่ะ เดี๋ยวตอนดึกๆนะ เราไปกันตะเคียนวัดดงจันทำกันค่ะเขามีบวงสรวงนะคะเดี๋ยวรอดูวิดีโอที่แม่หมอไปวัดดงจันทำนะคะ วันนี้ยังไงขอให้โชคดีทุกคนสวัสดีค่ะ